สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 นะครับ แข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรมนะครับ รอบคัดเลือกรอบแรกประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ มีโปรไทยลงแข่ง 3 คนนะครับ มาครับ มาดูผลแข่งกันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เนลโรเบอร์สันเอาชนะอัลฟี่เบอร์เดน 6-1 เฟรม เยลโชบแบร์รี่ฮอกกินส์เอาชนะโจชัวทอมมอน 6-1 เฟรม อาเมียนซาคอฟเอาชนะเดวิดลิลลี่ 6-3 เฟรม สจวตเคลินตันเอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ 6-4 เฟรม โจโอคอนเนอร์เอาชนะล็อบบี้แม็กกูลิแกน 6-1 เฟรม อารอนฮิลเอาชนะเลียมพูเลน 6-2 เฟรม แซกซัวตี้เอาชนะโดมินิกเดล 6-4 เฟรม ซันเดอร์สันแลมเอาชนะอเล็กซานเดอร์เซนบาเกอร์ 6-5 เฟรม เบนวูลสตันเอาชนะดวนโจน 6-4 เฟรม เจียงจุนเอาชนะลูก้าเบรเซล 6-3 เฟรม ล็อบบี้วิลเลียมส์เอาชนะอลันเทเลอร์ 6-3 เฟรม เอเลสเลเซอร์เอาชนะโปไทย ควิกมนัสวินหรือควิกคิวเฮาส์ 6-3 เฟรม เด็กโหดสแตนโมดี้เอาชนะทอมฟอร์ด 6-2 เฟรม ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะหลุยฮิโคต 6-4 เฟรม ไซมอนแวดเวลเอาชนะแจ็คโจนส์ 6-5 เฟรม ลู่ฮาวเทียนเอาชนะเสือบึ้งมาโกฟู 6-5 เฟรม กงเฉินยี่เอาชนะจอร์แดนบราวน์ 6-4 เฟรม ไมเคิลโฮลเอาชนะโจเยลง 6-5 เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะอาร์เตเมียนชิชชิน 6-3 เฟรม มาร์คเดวิสเอาชนะโปรไทย โปรหญิงนะครับ ใบพัดสิริภาพรหรือใบพัดศรีราชา 6-1 เฟรม แท็กซี่หัวร้อน แกรี่วิลสัน เอาชนะฮามัดมีอา 6-3 เฟรม จิมมี่โรเบอร์สัน เอาชนะซันนี่สายล่อฟ้า 6-5 เฟรม โคตรมันนะครับ คู่นี้โหสุดๆ ไปหาดูไฮไลท์กันได้ครับ ตารางแข่งรอบคัดเลือก International Championship 2024 ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะครับ แข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรม จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 15.30 นะครับ คู่ที่ 1 แมทธิว สตีเวนพบกับหวงเจียหาว เฮอร์กัวเซียง พบกับแอนโทนี โควอสกี้ เดวิด กิลเบิร์ต พบกับไปอยู่ลู่ ริกกี้ วอร์เดน พบกับซิงซื่อหาว ไรอันเดย์ พบกับมาหายหลง หยวนซื่อจุน พบกับเอียนเบิร์น หลิวฮองยู พบกับลอรี่ทอร์ แดเนียลเวล พบกับลอสมิลเวอร์ แจ็คสันเพจ พบกับโอลิเวอร์ไลน์ แจ็คลิซาวสกี้ พบกับบูซูเลเวส มาร์คอัลเลน พบกับฟารัตอาเจอิบ โจเพอร์รี่ พบกับโจนัสลู แมทธิวเซล พบกับแอนดรูว์ฮิกกิมสัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ